สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ทีมงานเรา พามาสูบบ่อของผมเองนะครับ ก็จะไม่มีราคานะครับ เป็นบ่อที่ผมเนี่ย เอาปลามาลงเรื่อยๆนะครับ แบบว่าเวลาไปสูบที่อื่นที่ขายไม่หมดหรือว่า เอ่อขายไม่ได้เนี่ยก็จะเอามาลงที่นี่นะครับ โดยที่จะมีปลานิล ปลาบู่ปลาช่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีสวายด้วย บ่อพื้นที่ไม่ถึงหนึ่งงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ถ้าแห้งแล้ว ปลามันจะมากน้อยขนาดไหนนะครับ มาติดตามชมกันได้เลยครับ เจ้าเสือ ก่อนที่จะติดสูบนะครับ เราจะแกะกระชังออกก่อน ในนี้มีตะเพียน สามสี่ร้อยตัวนะครับ ที่เราอนุบาลไว้ เดี๋ยวเราสูบแห้งแล้ว จับปลาหมดแล้ว <coughs> เราจะปล่อยน้ำเข้าเหมือนเดิมแล้วก็จะปล่อยปลาชุดนี้นะครับ ถ่ายแป๊บนึงดูหน่อย ดูแป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่นะครับ โอ้ ตัวเท่านิ้วโป้งหมดแล้วครับ โอ้สวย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  เอากระชังออกแล้วคราวนี้ติดสูบนะครับ จะสูบกันแล้วครับ ไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงครับ น่าจะแห้งแล้ว น้ำลดเร็วมากนะครับ ครึ่งหนึ่งแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวอีกสัก ยี่สิบ ยี่สิบนาที ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็แห้งแล้วครับ อย่าไปโยนใส่แม่นะ <laughs> เข้าอยู่ปลาเข้าอยู่ โอ้ อาโถ อาโล อ่ะเดี๋ยวใส่นี่เลย ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวเกือบกิโล ปลาเข้าแล้วโอ้ นี่บ่อแค่นี้มีปลาอยู่ นี่นี่โอ้ โห สวายทำไมใหญ่ใหญ่เร็วขนาดนี้วะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮะ ปลาเพียไม่รู้ สวายแน่ๆเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ฮัลโหล โอ้สวายตัวกิโลแล้วนี่ สวายนี่ไม่เกินสี่เดือนแล้วเนี่ย ใหญ่เร็วมาก เสียหลบไปโอ้ปลาเข้าเยอะมากครับ ปลาเข้าเยอะมากครับ อ้าวโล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  โอ้ กี่สิบโลเนี่ย สี่สิบห้าสิบโลนี่ อาโล สวายใหญ่มาก อ๋อทุทุทุ
啊，抢来那个的打。
โอ้ทุ
我今天来打，
เอาตะกร้ามาเลย
那刚刚来来
อาโล
呃，丢把不要就把那个
ดูครับ ตัวนี้ตัวกิโลครับ
เนี่ย
โอ้ใหญ่มากสวายนี่ตัวโลกว่าเกือบสองโล ตัวนี้เกือบโล
นี่นี่
啊，不去摸行啊。
โอ้ตัวนี้ก็โลกว่าเนี่ย ยังไงก็มีอย่างต่ำโลครึ่ง ตัวอ้วนดีด้วย
进那边那个就。
อาโล ฮะ
我操！
อืม
这
นี่ครับโหปลาใหญ่มาก
我下班个去忙啊。啊，去嘛！
ใหญ่มากอ่ะ โลปลาหมอใหญ่ขนาดเนาะ
我那出
โอ้เราให้อาหารดีไงโอ้ปลาหมอใหญ่มาก
嗯。
สบายดีคนอื่น
啊，特别面色多，不行。
อืม
ไปเทเลย
เดี๋ยวดิ
นั่งเลย
แค่นี้เดียวเอง
还飘。
อืมจับใส่จับใส่ เออ โอ้สวายใหญ่เร็วมาก เอาเมียเอานี่ไปเก็บก่อน เดี๋ยวมาอีกรอบ อ่าเหรอ
哎呀了，有来得这样了。
เจ๊น่าหมอเลยเหรอบู ปลานิลปลานิลถ้าออกหมดนี่น่าจะ เกือบเกือบร้อยน่าจะได้อยู่ เสือลงไปทำอะไร
我什么都忘了哦。
อืม
แค่แก
ตัวนี้นี่ ตัวนั้นนี่สองโลกว่านะ
嗯，
我什么对娘
มาคือตะวันตะวัน
รอบที่สองครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเลี้ยงไหมพี่
เออเรียก
แล้วก็เอา
ปีก็ได้
เดี๋ยวเลี้ยงให้เยอะๆเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งนะครับ
เออ
ครับ
ที่ใหญ่เนี่ยสูงเจนาโมละกะ
เพราะว่าของเฮามัน
เดี๋ยวมาดูกันครับ รอบเมื่อกี้น่าจะประมาณห้าสิบโลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้ จะเข้าเท่าไหร่ เสือออกมาเร็ว เสือเสือออกมา เสือ เฮ้ย เสือ เสือ ออกมา มาเร็วมาเร็ว ออกมาเร็ว อันนี้จริงนะใช่เร็ว ไปเสือไป โอ้เรามีเข้าเยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้ โอ้เยอะอยู่
哎呀，对对对。
โอ้ อัลลอฮ์
กักเนี่ยบ้านจะพูดได้ดาวงานนี่อ่ะ
ฮะ ฮะ
เอออย่างงี้อ่ะ
อัลโหลงามๆครับ ยี่สิบสามสิบโล
我这个娘哦。
โอ้ปันนายก็ตัวกิโลแล้วเนี่ย
โอ้ปนาย
โลกว่าอยู่
我妈不开啊。
哎，在那讲哦。这里不？
มันมีสวายตรงนี้เลย
那啥么可个这是海了，那送还不补？
อ่ะอันนี้ไปใส่ก่อนก็ได้ อ่ะใส่นี่ ยกขึ้น อืม ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ๋อมีซอฟต์แวร์อยู่คือแต่นั่นเขาอยู่รู้ออกมาเพื่อตัวรู้กูชิซุมบาน อัลโหลสวาย เสือ เสือออกมาออกมาเสือออกมา โอ้ยังเหลือเยอะอยู่ อ๋อโล โอ้โลโล
来，我呢，把当妈就跑得去过。
อ๋อ รอบนี้น่าจะ สิบโลครับ
嗯，多少个？
งานเหรอ อือ
มึงทำอะไร มึงอะทำอะไร ไป
เทก็ได้นะ นี่ครับไปแล้วสิบกว่าโล
เนี่ย เนี่ย โอ้ยจุสะ
อ๋อเหรอ รอดตายทุกตัวแน่นอน นี่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้นี่ครับมีน้ำเหมืองนะฮะ สบายเลยครับปลารอดตายทุกตัว เราจะเอาไปส่งให้บ่อตกปลานะครับ ไม่ต้องไปเล่ขายครับ รอบที่สี่ครับรอบนี้หลังจากรอบนี้เราจะติดสูบแล้วก็จะ สูบให้แห้งกว่านี้นะครับ เป็นไงรอบนี้เข้าไหม เงียบๆให้รอบนี้ เข้าอยู่เข้าอยู่
哎，
อาโลสวายเข้าครับ เสือหลบไป
เออ
อ่านั่นแหละ โอ้เข้าอยู่เข้าอยู่
嗯，哦，
อาโล โอ้สวายโตเร็วมากครับ สวายแค่สี่เดือนนะครับ
ละเอือละเอือ
สวายนี่แค่สี่เดือนเองนะครับ
ละเอือ
ตัวโลกว่าหมดเลยครับ
เอา
ใหญ่เร็วมากนี่ครับ
อืม
อืม โอ้รอบนี้ก็สิบโล
เราผมไม่เอามา มา
อืม อันโลสวาย
โอ้สบายมาเลย ดีเลย
โอ้สวายนี่ต้องซื้อมาปล่อยเพิ่มแล้ว
我们那那把平我สบายมาแต่
อืม
คือแต่ ลืมมาตัว
สวายตอนที่มาปล่อยนี่ตัวเท่านิ้วชี้เองนะครับตัวเท่านิ้วอะครับ ตอนนี้คือตัวสองโลแล้วนะครับใหญ่เร็วมาก นี่ครับติดสูบ เอาให้แห้งเลยครับรอบนี้ สวิงหายไปไหนหมดเลย อ่าสองหนุ่ม เตรียมตัวใช้สวิง มันมี ปนินปนินจะตายแล้ว ปนิชี่จริงไหมมา
เอาลงปันหัวเข้าของเสียงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเพียมันเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วต้องไปไปแล้ว
อ๋อ
ป้าป้า
ที่ต้องมาทางนี้ป่ะขึ้นได้ไหม ดูนะ ใหญ่จริงๆเลย
ปลาหมอหมอหุ่มหุ่ม
โอ้ปลาหมอ โคตรใหญ่
ขึ้นไปเท่าปันนี่
โคตรใหญ่จริงๆ นี่ครับ
โอ้ปลาดุก โอ้ยอย่าสุกอย่าสุก
อัลลอฮ์ก็ดีต่อ
อืม
ก็หยิบมาจง
อ๋อ ปลาหมอฮะ
โอ้ปลาหมอใหญ่มาก
โอ้ ใหญ่เว้ย ปลาช่อน
อืม อืม ปลาช่อนไปไหนหมดนี่ อยู่ในโคลนหรือเปล่า
ใช่เห็นไหมคนละ
โคลนลึก นี่ นี่ปลาช่อนนี่ โอ้โอ้ปลาหมอใหญ่มาก
เนี่ยถึงว่ามึงครับ
อ๋อ ที่ไหน ผู้ชมครับปลาหมอใหญ่มากครับ
ช่อนครับ
ปลาดุกก็ใหญ่มาก
อืมพอได้ปลาดุกอีกแล้วครับ
โอ้ปลาบูเหนียว
นี่ ว้าว
โอ้
หลุดไง อืม
อืม งามเลยครับ ตัวเกือบโล เตี้ยตรงนี้มีอีกที่ ปลาอะไรไม่รู้เหมือนกันน่าจะปลาช่อนแหละ
哦，把毛钱不用啊。
อืม นี่ปลาดุกปลาดุกปลาดุกตัวใหญ่ ปลาหมอ
嗯，呀，这个到，
โอ้โอ้โอ้
啊，那没，
มีปลานี่ตรงนี้
那个没。
อโลปลาหมออีกแล้วใช่ไหม ปลาหมอใหญ่มาก บูนี่
โอ้โหโอ้โห
มีแต่หาง
เอ๊ะปลาบูลู่ไง
ผมมองดูเลย
ปลาบู ปลาบู
哎，直接嘛，见面一样的。
ปลาที่เอามาปล่อยนี่ ใหญ่ขึ้นหมดเลยยกเว้นปลาบูผอมลง จะมา
记得那要冲啊！
อ๋อ จ้า
ไว้หมอ
ปลาอะไร
ปลา
ปลาดุกหรือปลาช่อน
ช่อนปลาช่อนปลาช่อน
โอ้ ตัวเกือบโลครับ
งากูเมด
สวยมาก
มาโชดัว
อะไร
ปลาช่อน
ไม่ใส่ได้เลยอันล่างอ่ะอันล่าง
ไป โอ้โหว่างผมยังไง
โอ้ปลาไหล
ปลาไหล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 
โอ้ตัวใหญ่ โอ้ใหญ่มากครับ น้องเบียร์ครับเอานี้ไปด้วย
ฮัลโหล โอ้โห
นะก็โดนนะ
ใส่อันล่างนั่นแหละ อยู่ในโคลนนี่แหละ อาทิ หาเร็ว
อยู่ที่ไหน
นี่เหรอ ปลาหมอป่ะ
ใช่
ตัวใหญ่อีกแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ตัวนี้ผอมไหม สายก้าดำสายก้าดำข้างหลัง มีใช่ไหม
โอ้ตัวเล็กมาก
มีทุกที่อ่ะ
ไปดูให้เขาดิ
อืมปลาบู ปลานิลหมดแล้วกะ อืมปลาดุกงามๆ อืม เฮ้ยนี่เก่งก็ไม่ใส่ ฮัลโหล <laughs> มันน้ำหัวเราะ
哇，可多了呢，啊，不容易，
ปลาบู
都不啊。
โอ้
ฮะ
ชอบไปชอบไปชอบ
เฮ้ยผมใส่ปลาช่อนอะไรเห็นไหม
ชอบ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 
แน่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 
อยาก
เดี๋ยวมาดูที่พ่อครับ พ่อบอกปลาช่อนใหญ่
นี่ก็ช่อน
โอ้ปลาบูดีกว่า
โอ้ปลาบูนี่ตัวใหญ่ด้วยโอ้ใหญ่มาก
เออ ตะกร้า
ที่ปลาช่อนเหรอ
เฮ้ยเจออีกแล้วอะไรหมอ โอ้ปลาหมอ
ดูเว้ย
โอ้ปลาดุกกล้าจับได้ไงเนี่ย
โอ้ อะไรอ่ะ
อ่าไปดูมั้ย
คิดว่าปลาช่อน
ถ้าถ้ารู้นี่ไม่กล้าจับหรอกเนี่ย
<laughs> อย่างนี้ไม่จับหรอก
อืม น้องเวียขึ้นไปติดเครื่องหน่อยครับ โอ้ปลาหมอตัวใหญ่อีกแล้ว จริงๆเรามาปล่อยก็ปลาหมอ
ดูสิ
นึกว่าปลาหมอทั่วไปนะนึกว่า
ปลาหมอ
ไม่นึกว่าจะเป็นปลาหมอเทศอ่ะน่าจะเป็นปลาหมอเทศอ่ะเนี่ย
อย่าอ้อม
ใหญ่มาก อันนี้สามารถใหญ่ได้ถึงตัวละกิโลนะเนี่ย
ปลาบัวมั้ง
นี่มานี่แล้ว นั่นนั่นนั่น <laughs> เสือ
อะไรนะที่ละเบอร์เนี่ย
นี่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 มานี่แล้ว นี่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 
โอ้ดู
เว้ย
นี่ ไง อาโลปลาดุก ตัวงามมาก ตัวสามสี่ขีด นี่นี่นี่ปลาบูปลาบู
เย็นเฉยนะ
เอาลูเอาลู
โอ้
เข้าแล้ว ไม่เข้านี่
โอ้
เอาลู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  เข้าแล้วกัน
เข้าได้เปล่า มาเข้าไหน
ไม่เข้า
จอบดูไว้
อ่ะมัน
ตีข้างๆนี่มีตัวนึงนี่
อ่า
ได้แล้วเหรอ อ้าวลู ปลาดุกใหญ่มาก ไหนดูหน่อย
เนี่ยนี่
ยอดครับ
我现在在几年了？
เฮ้ยดูดูไว้พวกกระจอก
ปลาอะไรครับพ่อหนุ่ม ไอ้ยะ ถ้ามันรู้นี่ไม่ใช่กล้าจับเนี่ยถ้ารู้ว่าเป็นปลาดุกนะ
โอ้
นั่นหรอ เยอะนะเนี่ย พวกปลาหมอปลาช่อนปลาดุก
โอ้ปลาดุกใหญ่ ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
โอ้ไปแล้ว
ปลาช่อนปลาช่อน
ที่มาแล้วโอ้นั่น นั่นก็อันนั้นปลาอะไร
มาปลาช่อนอยู่นี่
อันนี้ปลาดุกตัวเมื่อกี้ปลาช่อน
ปลาช่อนปลาช่อนฮะ ฮะนี่นี่นี่ฮะ โอ้
ฮัลโหล
ไปไหนวะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โดนครึ่งตัว อยู่ด้านนอกอะหัวอยู่ด้านนอก อันนี้เขาให้ปล่อย ตัวใหญ่ครับปลาดุก เจ้าของนะกะ โอ้ โอ้ตะกร้าสั่น อ่าช่างเลย จับไว้จับไว้จับไว้ อ่าแล้วก็ปล่อย ยี่สิบครึ่งไปเลย อืม เออปลาหมอนะสุดยอด